คนเข้าหาเยอะคนให้ความช่วยเหลือเยอะ
เนอะ
คนให้ความร่วมมือเยอะไปขออะไรใครเขาก็ไม่ปฏิเสธ
อ่ามีนะ
ยืนเฉยๆเขาก็รัก สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนเมษายนสองห้าหกสี่นี้
อ่า ครับ
ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ
นะ อ่าแต่ก่อนที่จะติดตามรายละเอียดครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งติดตามเราทั้งสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้ดังใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะ
อ่า ครับผมอ่า
ในเดือนนี้ดาวเป็นลุมถึงกันในเรือนคู่คร
โอ้โห
องเพียบเลยและแถมมีดาวเกตกระตุ้นเร่งเร้าปลุกใจใฝ่กำหนัดแบบ
อ่า
แบบค่อนข้างจะรุนแรงมากทำให้ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้
คึกคัก
<coughs> มีแต่เพศตรงข้ามมันลุมมันตุ้มลุมตอมเป็นแมลงวันตอม
อ่า อ่า โอ้ ไม่ใช่อ่าสิ่งดีๆมีสิ่งอ่าเสน่ห์แรงมากเสน่ห์แรงมาก
ไม่ใช่ มันหมายถึงว่าเสน่ห์แรงมาก คนเข้าหาเยอะคนให้ความช่วยเหลือเยอะ
เนอะ
คนให้ความร่วมมือเยอะไปขออะไรใครเขาก็ไม่ปฏิเสธ
อ่ามี
ยืนเฉยๆเขาก็รัก
นะ หลงไหลได้ปลื้มกันเลยฮะเพราะว่าโอ้โหมันมีทั้งแบบว่ามูก็ได้นะมูก็ได้
โอ้ มูก็ได้ไม่มูก็ได้เออ
เออไม่ไม่มูก็ได้เออแบบว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ
ดาวโชคลาภก็เป็นโชคลาภจากคู่ครองและเป็นโชคลาภแบบว่าโอ้ได้ชื่อเสียงเกียรติยศด้วยเพราะเป็นดาวอาทิตย์เป็นอุดเปล่งแสง
อ่า อ่ามีดาวอาทิตย์อีกโอ้ โอ้โห
และผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือดีอีก
อืม
และดาวตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนคู่
โอ้โหนี่มันแบบ
โอ้และคู่ก็ไปพบสุภะก็แปลว่าคู่ก็ให้ความราบรื่นความสำเร็จ
โอ้โห แหม
นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้
หวานชื่น
และมันไม่ใช่แค่คู่อย่างเดียวมันเงินด้วยเงินก็สุภะแปลว่าเงินอะไรเงินก้าวกระโดดราบรื่นขึ้นหรือมีเกณฑ์ได้เงินจากต่างประเทศ
อ่า โอ้โหเงิน อืม นี่ โอ้โหนี่มา
และมีดาวเกตเสยดาวเงินอีกทีหนึ่ง
นานนี่
หนุนนำโอ้โหแปลว่าราศีตุลช่วงนี้นี่ เหมาะกับการมูจริงๆเพราะถ้าไม่มูแล้วจะมึนเพราะว่าเพราะดาวเกตมันเป็นพลังงานแบบสิ่งที่มองไม่เห็น
อ่า ทับ มาทับตัวนะอืม
ถ้าไม่มูแล้วจะมึน
อ่า
มันมันจะงงงงกงกงได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาตอนนี้มันเป็นจังหวะของดาวที่แบบว่าส่งพลังค่อนข้างลึกลับนิดนึง
คือ ค่อนข้างดีจริงๆมันจริงๆมันดีตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมาแล้วนะเพราะว่าพฤหัสก็ให้โชคให้ลาภแล้ว
เออ ดีอ่ะอ่า อืม พฤหัสให้โชคอ่า
พอมามาเดือนนี้โอ้โหดาวยิ่งลุมถึงกันเยอะเลย
ก็ถึงบอกว่าพอพฤหัสเป็นดาวไปอยู่ในภพอุตตะเนี่ยคือยังไงเนี่ย
เออ เออ
มีการเปลี่ยนแปลงมีการอะไรใหม่ๆเอองานเยอะ
ที่ค่อนข้างเยอะเออ <coughs> แต่โดยเฉพาะเดือนเมษายนเนี่ยเรื่อง
ใช่ไหม อ่า
เรื่องเพศตรงข้ามเรื่องความรักเรื่องคู่นี่ดีมาก
อ่า อ่า อ่าหรือว่าจริงๆเป็นหุ้นส่วนก็ได้
<coughs> เสน่ห์แรงเออ
อ่าเป็นหุ้นส่วนคือมันจะต้องมีคนที่เข้ามา
หุ้นส่วน
ชักชวนทำนู่นนี่นั่นหลากหลายมากมายเพราะฉะนั้นนี่
อ่าหุ้นส่วนใช่เพศเดียวกันก็ว่ากันไปแต่ถ้าเพศตรงข้ามอาจจะไม่ใช่แค่หุ้นส่วนเพราะราศีตุลฮอตมาก
อ่า อ่า หุ้นส่วนชีวิต
อาจเออ
นะฮะหุ้นส่วนชีวิต
อาจจะฮอตมากใครเข้ามานี่คว้าได้หมดนะ
อ่า
โอ้โห
เป็นช่วงที่ที่คือมีแต่คนหลงรักใช่ไหมอ่ายืนเฉยๆเขาก็รักแต่นี่เลยนี่เลย
เขาก็รักเออ ราศีตุลช่วงนี้เจอใครไม่ได้นะ
นะ
ถ้าเกิดไม่ใช่เพศเดียวถ้าไม่ใช่เพศเดียวกับตัวเองนี่พร้อมตะครุบ
เคลิ้มเคลิ้ม นะ อ่า
โอ้ช่วงนี้เป็นอย่างนี้เลยนะโอ้โห
ไม่ คนอื่นเขาก็พร้อมตะครุบอ่าไม่ใช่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 ว่าพร้อมตะครุบคนอื่นคนอื่นพร้อมตะครุบเหมือนกันเออเพราะฉะนั้น
อ๋อพร้อมนะ <laughs> เอออย่างนี้เลยนะโอ้โห
ยืนต้องมีสตินะไปยืนยืน
ยืนไม่ต้องมีสตินะไป
ยืนแบบเก๊กๆกังๆนี่แบบ
<coughs> ไปยืนเก๊กๆกังๆนี่
โอ้ไม่ได้เลย
พอ
อ่าโดนลากเข้าปากเข้าผง <laughs> อ่าอันนี้ต้องต้องระวังตัวเพราะว่าถือว่าเสน่ห์น้ำมันพรายอย่างเงี้ยนะ
เออต้องระวัง น้ำมันพายอย่างนี้ช่วงนี้
อ่า อันนี้ก็คือเสริมดวงนี่ดวงนี่ดีอยู่แล้วนะตอนนี้คือก็
แรง เสริมดวงเคล็ดไม่ไม่ต้องเสริมอะไรมากลดอาจจะต้องไปไปดูดเอาน้ำมันพายออกจากตัวบ้างเพราะมันมันเยอะไปช่วงนี้
นะ อ๋อแล้ว อ๋อมันเยอะไป
เออช่วงนี้
อ่าก็มูให้ถูกถูกที่ถูกทางนะคืออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถือเออจริงๆแล้วก็จะส่งเอ่อเสริมให้เอ่ออยากทำอะไรอ่ะตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ๆคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะได้เจอแต่คนดีๆ
เออ เออใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็ ก็ฝากเอาไว้นะครับขอให้โชคดีครับราศีตุล
ครับพบกันใหม่ลัคนาราศีพิจิกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ